ฟอร์มยักษ์อย่างฟ้าจรดทรายนั่นเอง ซึ่งลองนับดีๆนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหต้องเรียกว่าอาถรรพ์นะ
นี่
เพราะว่าตั้งแต่บวงสรวงไปนับเวลาตอนนี้เนี่ยน่าจะสองปีแล้ว
จ้า หุยนานมาก
นาน
เออ
แต่จะว่าไปคือจริงๆแล้วอูได้ยินกระแสนี้มาตั้งนานแล้วแหละ
อ่าฮะ
อ๋อ
ตั้งแต่พี่หลุยเนี่ยนะคะเขามองหานางเอกซึ่งเป็นแบบเหมือนกับประมาณสาวลูกครึ่ง
อืม
โอ้
ตั้งแต่ประมาณอูอายุสิบห้า
อย่างนั้นเลยนะครับโอ้โหตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับโมครับ
จริง มางั้นเราก็สามสิบด้วยกันนะจ๊ะ
ชอบตรงนี้นะเออเขาก็กัดกันนะ
เออ
ไม่แต่ว่าจะบอกว่าสำหรับละครเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนแบบแอบมีอาถรรพ์นิดนึงนะ
จ้ะ
เออ
โอ้
เพราะว่า
เออเออทำไม
โอ้
ลองคิด
ละครผีอะครับ
ไม่ใช่ คือว่ามันอาถรรพ์ตรงที่มันเหมือนแบบพอจะถ่ายก็จะดูติดขัดติดขัดกันตลอด
โอ
อื้ ม
อย่างที่ว่าเออเขาจะไปถ่ายกันที่อียิปต์ใช่ไหม
จ้ะ
ครับผม
ก็บังเอิญว่าอยู่ๆกำลังจะไปปุ๊บเขามีสงครามกลางเมืองอดถ่ายอีก
นะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหม
อ๋อ
เออมันแบบบังเอิญไงเขาเลยบอกอาถรรพ์หรือเปล่า
อ๋ออาจจะเป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ด้วยที่ต้องไปถ่ายต่างประเทศฉากก็อลังการบทประพันธ์ก็อลังการ
เออ ถูก
รวมถึงพระนางนี่ต้องบอกเลยว่าสมบทบาทมากๆพี่
สุดๆครับ
จริง
ตุ้ยกับน้องขวัญเนี่ยคือจริงๆแล้วเหมาะกับจะเป็นพระนางคู่กันจาก character ของพระนางนะ
เออ
คืออันนี้เนี่ยข่าววงในเขาบอกว่าพี่ตุ้ยบอกมาว่าละครเรื่องนี้เนี่ย
เออ
เออ
ตั้งใจเล่นที่สุดตั้งแต่เล่นละครมาเลยเอ้
โอ
นี่ขนาดนั้นเลยแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูกันเนี่ยพี่ตุ้ยไม่ค่อยเล่นละครนะ
อ อือฮึ
เออใช่
นานๆจะเล่น
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าต้องคัดสรรมาแล้วว่าเรื่องนี้สุดยอดจริงๆ
อ่ะ ถ้าอยากจะรู้มีความคืบหน้ายังไงบ้างเกี่ยวกับ
ค่ะ
ค่ะ
ละครเรื่องนี้เนี่ยนะครับไปขวัญไปฟังครับขวัญอุสามณีกับพี่ตุ้ยธีรพัฒน์กันดีกว่าครับ
ไปค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าในในเชิงของภาพและการถ่ายทำค่อนข้างจะยากกว่าปกตินะครับ เพราะว่ามันเป็นหนังที่ที่เล่าเรื่องในเชิงจินตนาการ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมันเกี่ยวพันกับทะเลทรายทั้งหมดเพราะฉะนั้นเฟรมบางเฟรมนี่ต้องเรียกว่าหา ต้องบอกว่าทีมงานเก่งมากครับ หา location แต่ละที่แล้วก็ที่ที่เราไปถ่ายทำแม้ว่าโอ้โห บางที่ก็ไกลนะครับ แต่ว่าภาพที่ออกมาก็สวยคิดว่าน่าจะไปประมาณสักหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ที่เหลือก็คงจะเป็นเก็บรายละเอียดอ่า เรื่อยๆ อ่ายังครับยังครับยังครับ คาดว่าปีนี้น่าจะได้ชมนะครับ ผมผมบอกไปแล้วนะครับ พี่หลุยครับ พี่หลุยทำให้ทันนะครับ <laughs> ฮะ น่าจะเหลือสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อยากจะอยากคาดว่าเป็นงั้นนะครับ